สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าชมรายการหุ้นวันละนิดกับผิงนะคะ วันนี้คือวันที่ 31 ของเดือน3วันพฤหัสนะคะ เป็นวันสุดท้ายของเดือนนี้แล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นเดือนเมษาแล้วนะ เป็นเดือนใหม่แล้วนะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าสำหรับวันสุดท้ายของเดือนนี้นะคะ มันตลาดเซ็ตเป็นไงบ้างเนาะ กดเข้าสู่โปรแกรม Homily ก่อนนะคะ โอเค วันนี้นะคะตลาดเซ็ตนะคะ มันมีการแดงมาบ้างเนาะ ก็คือตลาดเซ็ตปิดที่ 1,695.24 นะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ มันก็ยังเป็นแถบสีขาวอยู่เหมือนกันเนาะยังเป็นแถบสีขาว ก็สรุปว่าแนวโน้มในระยะกลางนะคะ ก็ยังอยู่ช่วงเวลาที่เป็นขาขึ้นอยู่เหมือนกันเนาะ วันนี้มันมีการแดงลงมาบ้าง แต่ว่าก็ถือว่าที่เขาไม่ได้หลุดแถบสีขาวนะคะ ไม่ได้หลุดแถบสีขาวเนาะ แล้วก็คือด้านล่างตรงนี้นะคะเราบอกว่ามันก็ยังเป็นแท่งแดงอยู่เนาะ แท่งแดงเป็นเงินทุนไหลเข้า มันก็จะทำให้ราคาหุ้นมันขึ้นตามเงินทุนไหลเข้าเนาะ ถ้าสมมุติเป็นแท่งเขียว อันนี้เป็นเงินทุนไหลออก มันก็จะทำให้ราคาหุ้นมันลงตามเงินทุนไหลออกนะคะ เลยสำหรับปัจจุบันยังเป็นแท่งแดงเงินทุนไหลเข้า แต่ มันดูเหมือนแท่งแดงเงินทุนไหลเข้ามันมีการ บังลงนิดๆหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือดูเหมือนมีการบังลงมานิดๆนะ แต่ว่าไม่ค่อย ชัดเจนมากๆเนาะเลยอันนี้ก็ถ้าสมมติมันไม่ได้ถือว่าที่บังลงแบบชัดเจนมากๆนะคะ ก็ยังไม่ต้องคือบอกว่าคือทำให้ตัวเองตกใจมากเกินไปเนาะ แต่ว่าก็ลองดูอีกทีนึงละกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูแนวต้านของเขานะคะ แนวรับแนวต้านของเขาด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่ <coughs> แนวต้านของเขาด้วยสำหรับที่แท่งฟ้าอันนี้นะคะ แท่งฟ้าตรงนี้อันนี้คือเอาไว้ดูแนวรับแนวต้านนะคะ ถ้าสมมติมันแท่งฟ้ายิ่งยาวอ่ะ มันถือว่าเป็นแนวรับแนวต้านที่ยิ่งแข็งแกร่งเลยนะคะ เลยสำหรับปัจจุบันนะคะ เรามาดูนะคะว่ามันติดที่แนวต้านแถวนี้กันเนาะ แนวต้านตรงนี้นะคะไม่ใช่พูดผิดแนวรับนะคะพูดผิดนะคะแนวรับเลยตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าที่วันนี้นะคะ มันแดงลงมาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้หลุดแนวรับที่แข็งแกร่งตรงนี้นะ เพราะว่ามันแท่งนี้อ่ะแท่งฟ้าแท่งนี้อ่ะมันก็เป็นแท่งฟ้าที่แบบค่อนข้างยาวอยู่นะความยาวของเขาเห็นไหมคะก็ค่อนข้างยาวอยู่เหมือนกันเนาะเลยถือว่าที่ไอ้ก็ยังรับไหวอยู่เนาะเลยอันนี้ก็ห้ามให้มันหลุดแนวรับนะคะ ห้ามให้มันหลุดแนวรับที่แข็งแกร่งคือแท่งนี้นะ และแต่ว่าเขาก็มีการติดแนวต้านด้วยเนาะเราบอกว่าแนวต้านที่ด้านบนนะคะ ตรงนี้มันก็ยังมีแท่งฟ้าแท่งหนึ่งที่บอกว่า มันก็มีการติดแนวต้านเนาะเลยเราบอกว่า2วันนี้นะคะ เขาก็ไม่ได้มีการทะลุขึ้นแนวต้านนี้นะ ยังไม่ได้ทะลุขึ้นแนวต้านนี้เลย2วันนี้เห็นไหมคะ2แท่งนี้เลยอันนี้ก็ลองดูนะว่าคือสุดท้ายเขาจะทะลุขึ้นแนวต้านได้ หรือว่าเขาจะหลุดแนวรับนะคะ ตอนนี้มันกำลังอยู่ช่วงเวลาที่ตรงนี้กันเนาะ พอดีเลยนะคะ ติดแนวต้านติดแนวรับด้วยนะคะ ลองดูนะคะ ถ้าสมมติคือบอกว่าเงินทุนไหลเข้ามันจะสั้นลงมาจริงๆนะคะเพราะว่าคือบอกว่าวันนี้ดูเหมือนมีการสั้นลงมานิดๆแต่ว่าไม่ได้ถือว่าชัดเจนมากๆเนาะเลยถ้าสมมติมันจะสั้นลงมาที่บอกว่าชัดเจนมากกว่านี้ งั้นโอกาสอันนี้คือทำให้มันหลุดแนวรับนะคะมันก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้นะ แต่ว่าถ้าสมมติมันไม่ได้คือบอกว่าสั้นลงมานะคะยังหนาขึ้นเรื่อยๆได้เนาะงั้นก็ถือว่าที่เขาก็อาจจะคือมีโอกาสที่บอกว่าจะมีการผ่านทะลุขึ้นทะลุผ่านไอแนวต้านได้เนาะเลยอันนี้ก็ลองดูนะคะว่าคือมันจะยังไงกันต่อนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาศึกษาเรียนรู้ที่สำหรับไอเรื่องหุ้นรายตัวกันนะคะ อันนี้แนวต้าน เรามาดูนะคะสำหรับหุ้นรายตัวของวันนี้นะคะ คือหุ้นรายตัวของวันนี้เนาะคือตัวอย่างกราฟนะคะวันนี้มีประมาณนี้เนาะอันนี้ก็แค่เป็นตัวอย่างกราฟที่เผื่อว่ามาฝึกฝน วิธีการวิเคราะห์หุ้นกันนะคะเป็นตัวอย่างกราฟกันเนาะไม่ได้แนะนำหุ้นก็ไม่ซื้อก็ไม่แนะนำซื้อขายหุ้นไม่ไปหุ้นนะคะ อย่าลืมนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามากดกลับไปที่เข้าสู่โปรแกรม Homily นะคะเผื่อว่ามาศึกษาเรียนรู้กันนะคะ ตัวแรก JAS นะคะ Enter เปลี่ยนเป็น3ช่องนะคะเปลี่ยนเป็น3ช่องเพื่อว่าดูฟังก์ชันด้านล่างตรงนี้นะคะที่มันฟังก์ชันด้านล่างหลักๆมีทั้ง3สีเนาะสีเขียวเป็นคนติดต่อสีเหลืองผู้ที่เล่น day trade สีแดงเป็นรายใหญ่นะคะ เลยสำหรับปัจจุบันนะคะ JAS ข้างบนตรงนี้มีรหัสหุ้นและชื่อหุ้นด้วยเลยสำหรับปัจจุบันมันอยู่ช่วงเวลาที่เป็นแถบสีขาวก็สรุปว่ามันแนวโน้มในระยะกลางขาขึ้นอยู่เนาะพร้อมกันที่มีแดงรายใหญ่มายืนยันกันรายใหญ่ก็ไปทางขาขึ้นอยู่และอันนี้มันแนวโน้มใหญ่ของเขานะคะแนวโน้มในระยะกลางของเขาเนาะอันนี้คือมีรายใหญ่สปบกันว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะแล้วก็แนวโน้มในระยะสั้นนะคะก็อยู่ช่วงเวลาที่ขาขึ้นอยู่เนาะตอนนี้มันกำลังคืออยู่ช่วงเวลาที่แนวโน้มกลางก็ขาขึ้นแนวโน้มสั้นก็ขาขึ้นอยู่นะคะอยู่ช่วงนี้นะคะเงินทุนไหลเข้ามาตั้งแต่เมื่อวันที่17นะคะวันนี้คือวันที่31เนาะ เลยอันนี้ลองดูนะเงินทุนไหลเข้าสะสมมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็เป็นสิ่งที่เราต้องมีการพิจารณาหรือว่าทำการวางแผนด้วยว่าเขาจะมีการ แท่งเขียวเงินทุนไหลออกเกิดขึ้นมาตอนไหนกันอีกทีหนึ่งด้วยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องมีการพิจารณาใน ถัดไปนะคะโอเคถัดไปนะคะ JUTHA Enter โอเคตัวนี้นะคะเป็นแถบสีขาวนะคะแล้วก็พร้อมกันที่มีแดงรายใหญ่ด้วยเนาะแต่ว่าคือช่วงเวลานี้แดงรายใหญ่เขามีกันน้อยลงมาบ้างวันนี้เพิ่งมีแดงรายใหญ่กลับมานะคะ แต่ว่าคือก็เวลาตอนที่มันรายใหญ่น้อยลงมาเนาะเราบอกว่าคือเขาไม่ได้หลุดแถบสีขาวนะคะเลยบอกว่าอันนี้ถ้าสมมติเขาไม่ได้หลุดแถบสีขาวก็ยังถือว่าแค่เป็นปรับตัวลงนะคะก็คือหมายถึงว่าลงเป็นระยะสั้นๆเนาะ เลยถ้าสมมติหุ้นมันลงเป็นระยะสั้นๆอ่ะหลังจากนั้นนะคะเขาก็ยังมีโอกาสค่อนข้างสูงที่บอกว่าจะกลับมาได้เหมือนกันนะ เลยเราบอกว่าคือตอนที่มันไอ้แท่งเขียวเงินทุนไหลออกนะคะช่วงเวลาที่แท่งเขียวเงินทุนไหลออกทำให้มันมีการปรับตัวลงมานะคะงั้นตอนที่มันไอ้ปรับตัวลงเสร็จแล้วพักตัวเสร็จแล้วเวลามันมีเงินทุนไหลเข้ากลับมาพร้อมกันที่มีแตงรายใหญ่กลับมาด้วยนะคะงั้นเขาก็เลยไอ้ที่บอกว่าจะขึ้นได้แบบน่าจะแรงนิดนึงเนาะก็จะกลับมาที่บอกว่าขึ้นต่อได้นะคะเลยวันนี้นะคะเขาก็ ขึ้นมาก็เยอะอยู่นะ เขาวันนี้คือปิดที่ 1.27 บาทนะคะ เลยลองดูนะคะมันตอนนี้เนาะคือแนวโน้มในระยะสั้นของเขานะคะก็คือที่เป็นขาขึ้นอยู่เหมือนกันนะคะแนวโน้มในระยะกลางมันมีรายใหญ่มา support กลางก็ขาขึ้นอยู่แล้วนะคะ โอเคอันนี้ก็คือเป็นJUTHA ถัดไป BWG นะคะ Enter BWG โอเคแถบสีขาวเหมือนกันมีแตงลายใหญ่แตงลายใหญ่มันส่วนมากอยู่ที่แถวแถว 50% กันเนาะแล้วก็มันก็คือที่มีแท่งแดงเงินทุนไหลเข้ามาวันนี้วันแรกนะคะเลยวันนี้เขาก็เลยที่มีการที่บอกว่าก็มีการขึ้นมาเยอะนะคะเพราะว่าก่อนที่วันนี้เขาเป็น เงินทุนนะคะเงินทุนมันไหลเข้าไหลออกแบบทิศทางแบบนอนมากกว่าเนาะก็คือที่มันไม่ค่อยมีเงินทุนสะสมไม่ค่อยมีเงินทุนไหลเข้าสะสมแต่ว่าเงินทุนไหลออกนะคะแท่งเขียวเงินทุนไหลออกมันก็ไม่ได้ถือว่าที่บอกว่า สะสมแบบเยอะๆเลยเขาก็เลยไม่ได้ถือว่าที่แบบลงแรงมากๆนะคะ เลยตอนที่เขาไม่ได้ทำให้มันลงแรงมากๆแล้วก็มีแตงรายใหญ่ยังเยอะอยู่นะคะแล้วก็คือเขาไม่หลุดราคาหุ้นไม่หลุดเส้นสีเขียวเส้นชีวิตด้วยเนาะเลยหลังจากนั้นเขาก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นกลับมานะคะเลยวันนี้นะคะเขาก็เลยมีการขึ้นกลับมานะคะเลยอันนี้ก็คือที่เราบอกว่าเราต้องมีการทำการบ้านหุ้นเนาะ เวลาหุ้นที่มันกำลังพักตัวอยู่นะคะ สิ่งที่เราต้องทำเราต้องใจเย็นก่อนนะคะ โลโอกาสเขามาเลยนะคะโลโอกาสมาไม่ต้องใจร้อนที่บอกว่าเอามันกำลังย่อลงมามันกำลังลงมา รีบไปเก็บของไม่ต้องคิดอย่างนั้นใจเย็นถ้าสมมติมันจะมาจริงๆมันต้องมีโอกาสให้เรารับได้อยู่แล้วนะคะเราก็พยายามไปหาจุดที่มัน เป็นจุดที่รับได้มันมีคือความเสี่ยงต่ำจุดที่มันรับได้ที่แบบปลอดภัยกว่านะคะแล้วก็มีโอกาสสูงนะคะก็จะดีกว่านะคะ เลยเราบอกว่าคือ อันนี้คือ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันต้องมีการทำการบ้านไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะถ้าสมมติไม่ทำการบ้านนะคะเราก็คือไม่สามารถมาจับได้ที่จุดที่มัน มีโอกาส เราก็ไม่สามารถจับได้จุดที่มันความเสี่ยงต่ำนะคะ โอเคอันนี้ก็คือที่เป็น BWG นะคะ มันก่อนหน้านี้ก็บอกว่าค่อนข้างผันผวนอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าที่บอกว่าจริงๆแล้วตัวทิศทางของเงินทุนกับรายใหญ่ของเขาก็ไปทางขาลงอยู่นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหมคะเลยช่วงนี้มันก็ค่อนข้างผันผวนอยู่เลยเนาะ แต่รอบนี้นะคะคือที่บอกว่าวันนี้ที่มันมีแตงรายใหญ่ที่กลับมาที่บอกว่าชัดเจนแล้วนะคะ เลยก็ลองดูนะคะว่ามันจะ ผ่านช่วงนี้ได้หรือเปล่านะ มันจะผ่านช่วงนี้ไหม ถ้าสมมุติผ่านช่วงนี้นะคะมันก็ยิ่งดีแล้วก็ผ่านช่วงนี้เสร็จแล้วอย่าลืมเนาะให้อันนี้คือตรงนี้นะคะ ที่บอกว่าไฮเก่าตรงนี้นะคะให้มันผ่านด้วยเนาะก็ยิ่งดีเลย โอเคเลยลองดูเนาะที่มันติดอยู่แถวๆนี้กันก็มีกันสักพักใหญ่แล้วเนาะ พยายามให้มัน ผ่าน ละกัน โอเคอันนี้คือ BWG นะคะถัดไป NUSA Enter MUSA ก็เป็นแถบสีขาวด้วยนะคะแถบสีขาวเนาะ มีรายใหญ่ไหมมีแต่ว่าคือจริงๆแล้วอันนี้มันรู้สึกคล้ายๆกันกับตัวอย่างกราฟของ BWG นิดนึงนะ ก็คือที่ก่อนหน้านี้เห็นไหมคะคือมันคือ เงินทุนก็ไปทางขาลงมากกว่าแล้วก็คือแตงรายใหญ่ก็ไปทางขาลงด้วยแล้วก็คือวันนี้มันเพิ่งมีแตงรายใหญ่กลับมาบ้างนะคะแล้วก็คือเงินทุนไหลเข้าเนาะ วันนี้ก็มีการเคลื่อนไปบ้างนะคะที่บอกว่าเห็นขึ้นแบบ เห็นขึ้นแบบที่แบบเราเห็นได้เห็นออกได้เนาะที่แบบเห็นขึ้น เอ๊ะเดี๋ยวนะ เต็ง ขยับกลับมาดูเห็นไหมคะอันนี้คือขึ้นแล้วเนาะ ทะลุขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าก็ดูว่ามันยืนได้หรือเปล่านะ ถ้าสมมติมันยืนไม่ได้บอกว่ากลับมาก็ยังมีโอกาสได้นะเพราะว่าคือเงินทุนไหลเข้าของวันนี้นะคะมันเป็นแท่งแดงที่แบบ ค่อนข้างบางเหมือนกันนะ แล้วก็เงินทุนไหลเข้าแตงรายใหญ่ที่มันวันนี้ที่มันกลับมาบ้างนะคะก็ไม่ได้ถือว่าคือบอกว่ากลับมาเยอะมากนะคะเลยอันนี้ก็ให้มันยืนยันกว่านี้ว่าให้มันยืนได้เนาะจะดีกว่านะคะให้มันยืนได้นะ โอเคงั้นถัดไปนะคะ 7 Up นะคะ 7 Up 7 Up ก็โอเคอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะแถบสีขาวแล้วก็มีแท่งมีแตงลายใหญ่อยู่เนาะแตงลายใหญ่ก็ไปที่ทางขาขึ้นเลยอันนี้มันแนวโน้มในระยะกลางคือขาขึ้นอยู่นะ เริ่มมีเพิ่มเริ่มมีรายใหญ่เข้ามาไม่กี่วันเองเนาะเห็นไหมคะก่อนหน้านี้ ตอนที่มันมีแตงรายใหญ่เข้ามาก็ขึ้นได้แบบค่อนข้างแรงมากเนาะช่วงนั้น ช่วงนี้เห็นไหมคะ เลยตอนที่มันมี มันรายใหญ่คือออกไปเรื่อยๆหุ้นมันก็ลงไปเรื่อยๆเลยตอนนี้มันมีรายใหญ่เริ่มเข้ามาบ้างแล้วเลยตรงนี้นะคะมันอาจจะคือเป็นโอกาสได้หรือเปล่าเนาะลองดู แล้วก็แนวโน้มในระยะสั้นนะคะก็เป็นขาขึ้นเพราะว่ามันมีเงินทุนสะสมอยู่นะคะเงินทุนสะสมช่วงนี้นะเงินทุนสะสมอยู่ โอเคอันนี้คือเป็นสำหรับ 7 Up นะคะแนวโน้มใหญ่ของเขา แล้วก็ถัดไปหุ้น U นะคะ หุ้น U เอ้ยคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันกับ 7 Up นะคะเพิ่งเกิดสามเหลี่ยมสีฟ้ามาเอาไม่กี่วันเนาะแล้วก็เป็นแถบสีขาวและแต่ว่าคือมันต่างกันนิดนึงคือ7 Up นะคะมันมีแตงรายใหญ่เข้ามาคือมากกว่าคือตัวอย่างกราฟของหุ้น U นะหุ้น U คือมันสีแดงรายใหญ่มีแค่ มันมีแค่นิดนิด เลยอันนี้คือถือว่าที่มันแดงรายใหญ่ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนาะแต่ว่าแนวโน้มในระยะสั้นของเขาคืออย่างน้อยคือรู้อยู่แล้วว่ามันแนวโน้มในระยะสั้นคือขาขึ้นอยู่แล้วแหละนะคะเลยลองดูเนาะกราฟแบบนี้เราก็แค่ดูว่าไอ้มันจะมีรายใหญ่เข้ามาได้หรือเปล่านะคะ โอเคอันนี้คือหุ้น U ถัดไป ICN นะคะ Enter เอา ICM ก็คล้ายๆกันอีกแล้วเพิ่งเกิดสามเหลี่ยมสีฟ้ามาวันนี้แล้วก็มีแดงลายใหญ่เข้ามาแต่ว่าสีเขียวคนติดต้อยของเขายังเยอะอยู่นะ ยังเยอะกว่าสีแดงลายใหญ่อยู่นะเลยอันนี้ก็คือถือว่าที่มันก็ ยังมีความเสี่ยงอยู่ด้วยเนาะเลยสำหรับตรงนี้ ให้สีเขียวคนติดต้อยให้มันน้อยกว่าแดงลายใหญ่ก่อนนะแล้วก็แดงลายใหญ่มันต้องมีกันเยอะขึ้นมาเรื่อยๆเยอะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็คืออันนี้ก็เหมือนกันนะคะแนวโน้มในระยะสั้นคืออยู่ช่วงเวลาที่ขาขึ้นด้วยเงินทุนสะสมอยู่แล้วนะคะเงินทุนมีการสะสมมาตั้งแต่วันที่17เอ้ยเมื่อกี้ก็เห็นตัวอย่างก็มีตัวไหนละที่บอกว่าเป็นเงินทุนเริ่มไหลเข้ามาวันที่17นะคะเหมือนกัน แล้วก็คือตรงนี้ลองดูนะ ว่าคือมันอาจจะมาจริงได้หรือเปล่าเนาะ แล้วก็คือตรงนี้ ให้เก่าเนาะให้เก่ามันให้มันผัดก็ยิ่งดีนะถ้าสมมติมันผัดได้ก็ยิ่งดีนะ โอเคแต่ว่าคือตอนนี้อย่าลืมนะแตงรายใหญ่ของเขายังไม่ได้ถือว่ามีเยอะเท่าไหร่นะแตงรายใหญ่ของเขา แค่เข้ามาวันนี้วันแรกเองนะคะ เลยลองดูแตงรายใหญ่นะคะว่าจะเข้ามากันยังไง โอเคอันนี้คือ ICM ถัดไป MSC นะคะโอ้โห2วันนี้ขึ้นแรงมากนะคะเรามาดูกันนะคะว่ามัน2วันนี้ทำไมมันถึงจะขึ้นแรงขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะ2วันนี้มันเพิ่งเกิดสามเหลี่ยมสีฟ้ามาเมื่อวันนะคะขยายกราฟมาก่อน เพิ่งเกิดสามเหลี่ยมสีฟ้าเพิ่งเกิดเมื่อวันนะคะสามเหลี่ยมสีฟ้าเป็นจุดเสริมหุ้นต้นน้ำเนาะ แล้วก็คือลองดูเงินแตงรายใหญ่ก็เพิ่มมีการไหลเข้ามาเมื่อวันเองนะคะแล้วก็คือแต่ว่าคือก่อนที่เมื่อวันมันมีแตงรายใหญ่เข้ามาเนาะเราบอกว่ามันมี เงินทุนแท่งแตงเงินทุนมีการสะสมมาสักพักแล้วนะคะมันมีเงินทุนไหลเข้ามาตั้งแต่เมื่อวันที่21นะคะวันนี้31แล้วนะเลยมันเงินทุนไหลเข้ามาประมาณ1สัปดาห์กว่าแล้วนะคะ1สัปดาห์กว่า เลยเราบอกว่ามันไม่ใช่ว่าไอ้อยู่ดีๆมันถึงจะมาอะไรขึ้นวิ่งขึ้นไปเนาะเราบอกว่าหุ้นที่มันขึ้นแรงอ่ะมันต้องมีเหตุผลแหละเลยเรามาลองดูก่อนหน้านี้ผิงก็เคยสอนเหมือนกันนะคะว่าหุ้นที่มันเขาบอกว่ามันพักมานานแล้วอ่ะ นะคะมันก็จะขึ้นแรงได้ง่ายกว่า เลยลองดูนะหุ้นตัวนี้อ่ะเห็นไหมคะก่อนหน้านี้มันพักมานานขนาดไหนแล้ว มันคือผันผวนไซด์เวย์อยู่ตรงนี้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่เขา ก่อนหน้านี้อ่ะมันไม่มีแตงรายใหญ่เลยนะคะหุ้นตัวนี้แต่ก็เขาก็ไม่ค่อยมีสีเขียวคนติดตอยนะสรุปว่าอะไรสรุปว่าหุ้นตัวนี้อ่ะคือก่อนหน้านี้เวลาอยู่ที่ช่วงเวลานี้เนาะช่วงนี้นะคะ มันส่วนมากคือผู้ที่เล่น day trade มาเล่นอยู่ผู้ที่เล่น day trade ก็คือที่บอกว่าเล่นแบบ รอบสั้นๆทำการซื้อขายส่วนมากคือที่บอกว่า ซื้อขายซื้อ เข้าออกเข้าออกเข้าออกอย่างนี้นะคะเลยเราบอกว่าหุ้นแบบนี้นะคะมันก็คือสรุปว่ามันไม่ค่อยมี ไอ้รายใหญ่มาเล่นมานานแล้วนะคะสมมติว่ามันมีแต่ว่าผู้ที่เล่น day trade มาเล่นเลยหุ้นแบบนี้เนาะเขาก็คือที่พักมานานแล้วเลยตอนที่มันมีรายใหญ่เข้ามาเล่นนะคะมันก็จะ วิ่งได้ง่ายนะคะ เลยเรามาลองดูเนาะตอนที่มันมีแดงรายใหญ่เข้ามา เขาก็จะวิ่งได้ง่ายแต่ว่าเราน่าจะมีข้อสงสัยเอ้าทำไมก่อนหน้านี้ตรงนี้อ่ะ เขาไม่ได้คือขึ้นแรงเท่าที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ งั้นเราบอกว่าคือ1อยู่ที่ว่าคือตรงนี้นะคะจริงๆแล้วเนาะเราถือว่าคือเป็นช่วงเวลาที่รายใหญ่นะคะเขาเข้ามาแท็กก่อน นะคะเข้ามาแท็กก่อน เลยสำหรับรอบนี้นะคะพอเขาแท็กเสร็จแล้วนะคะโอเคเขาก็ต้องใช้เวลามาสะสมของก่อนใช่ไหมคะ พอมันสะสมเสร็จแล้วนะคะเขาถึงจะ มีการสะสมของมาพอสมควรมาบ้างแล้วถึงจะมีการลดราคาได้มาบ้างนะคะ โอเคอันนี้ก็คือที่สำหรับที่เป็น MSC เนาะเราบอกว่าไอ้หุ้นมันทำไมถึงจะขึ้นแรงขนาดนี้ได้นะคะ มันต้องบอกว่ามันต้องมีเหตุผลแหละนะคะแต่ว่าคือไอ้เราจะ สามารถรับรู้เหตุผลของหุ้นที่ขึ้นแรงได้ไหมล่ะ ถ้าสมมติรับรู้แล้ว งั้นเราสามารถมาจับได้หุ้นแบบนี้ได้ไหมใช่ไหมคะนี่เป็น ปัญหาถ้าสมมติเราจับได้เอ๊ะเราก็สามารถมาทำกำไรได้ เลยถ้าสมมติคือเราบอกว่าเราตอนนี้ยังจับไม่ได้เนาะหรือว่ายังจับไม่เป็นนะคะไอ้ก็สามารถคือไอ้ลองใช้โปรแกรม Homily นะคะมาช่วยเรากันนะคะช่วยเราคือสามารถมาจับปัญหาจับไอ้โอกาส จับโอกาสจากหุ้นได้นะคะ โอเคอันนี้คือ MSC นะคะถัดไป PT PT นะคะPT เดี๋ยวเรามาลองดู PT กัน PT ก็เหมือนกันนะคล้ายๆกันนะเห็นไหมคะที่บอกว่ามันมีแต่สีเหลือง นะคะสีเหลือง เห็นไหมคะอันนี้ก็คล้ายๆกันเลยว่าคืออ้าวทำไมมันขึ้นแรงจัง วันนี้ทำไมขึ้นแรงจังวันนี้เพิ่งมีแตงรายใหญ่เข้ามาแค่วันแรกเองนะ แล้วก็ก่อนที่วันนี้มันขึ้นแรงเห็นไหมคะมันก็มีช่วงหนึ่งที่มีเงินทุนสะสมมาช่วงหนึ่งในสั้นๆนี้นะคะในระยะสั้นๆนี้แล้วก็ในระยะยาวเนาะมันก็คือที่บอกว่าไม่มีคือเป็นสีเขียวไม่สีเหลืองที่ผู้ที่เล่นเดย์เทรดมาเป็นหลักมีช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงที่มันสักพักใหญ่แล้ว หุ้นก็ไซด์เวย์มานานแล้วนะคะ เลยตัวนี้นะคะก็คล้ายๆกันนะ โอเคงั้นถัดไปแล้วกันเพราะว่ามันคล้ายๆกันเนาะ PPS นะคะ โอเค PPS เพิ่งเกิดสามเหลี่ยมสีฟ้ามาวันนี้เองนะคะ เราก็คือยังไม่มีแตงรายใหญ่เข้ามานะสีเขียวคนติดตอยนะคะยังเต็มอยู่เลยนะ เลยอันนี้ก็ถือว่าที่มันยังไม่ได้บอกว่ามันจะขาขึ้นจริงๆกันเนาะ มันอาจจะขึ้นแหละแต่ว่าคือบอกว่าไอ้มันจะสามารถขึ้นเป็นยาวนานแล้วก็ขึ้นเป็น แรงๆได้หรือเปล่าเนาะก็ต้องดูว่ามันทีหลังมีรายละเอียดคือตามคือเข้ามาด้วยหรือเปล่านะคะอย่างน้อยคือแนวโน้มในระยะสั้นของเขาคือขาขึ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น ช่วงเวลาที่มีแท่งแดงเงินทุนสะสมอยู่นะคะเลยช่วงเวลานี้เขาก็มีการขึ้นอยู่นะคะแต่ว่าลองดูเนาะมันตอนนี้อย่างน้อยเขาเกิดสามเหลี่ยมสีฟ้าแล้วแล้วหลังจากนั้นเขาสามารถคือขึ้นเป็นระยะยาวได้หรือเปล่านะคะขึ้นเป็นแรงๆได้ไหมคะนะคะเราก็ต้องมาติดตามกราฟเพื่อว่ามาติดตามรายใหญ่ของหุ้นตัวนี้กันเนาะว่ามันจะมีรายใหญ่เข้ามาหรือเปล่าเราจะได้รู้ว่าไอ้ มันมีโอกาสมาจริงๆหรือเปล่าถ้าสมมติมันมีเราจะได้ไม่ต้องพลาดโอกาสแล้วก็ถ้าสมมติจับโอกาสได้แล้วเราจะได้มั่นใจถือหุ้นที่ตามรายใหญ่ได้ถ้าสมมติมันรายใหญ่ยังอยู่จนถึงตอนไหนเราก็จะได้มั่นใจถือหุ้นจนถึงตอนนั้นเลยรายใหญ่เขาออกตอนนั้นตอนไหนบ้างเราก็จะได้คือออกตามรายใหญ่ไปด้วยเราก็สามารถมาทำกำไรได้ง่ายที่ตามรายใหญ่นะคะ โอเคอันนี้คือสำหรับ PPS นะคะถัดไป AKP นะคะAKP Enter อุ้ยตัวนี้ ผันผวนจังเลยอ่ะ ไม่ชอบเลย <laughs> โอเค โอเคอันนี้แค่เป็นหุ้นที่ผิงไม่ชอบนะอันนี้แล้วแต่คนเนาะ โอเคอันนี้คือสามเหลี่ยมสีฟ้าเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อวันที่29นะคะ ก็เลยมันเพิ่งเกิดขึ้นมา3วันเนาะเลยหลังจากสามเหลี่ยมสีฟ้าจุดเสริมหุ้นต้นน้ำมันเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นแถบสีขาวที่บอกว่าเป็นแนวโน้มในระยะกลางขาขึ้นเนาะงั้นตอนนี้นะคะก็มีแตงรายใหญ่อยู่นะคะ ช่วงนี้เงินทุนก็สะสมมา2วันแล้วนะคะสรุปว่าแนวโน้มในระยะสั้นขาขึ้นอยู่ แนวโน้มใหญ่มันก็ขาขึ้นอยู่นะเพราะว่ามันดูจาก รายใหญ่มันก็มีอยู่มาค่อนข้างสักพักใหญ่แล้วนะคะค่อนข้างสักพักใหญ่แล้วเนาะ เลยเราดูจากภาพใหญ่เขาก็คือ คือบอกว่าคือมีการไปทางขาขึ้นอยู่ไปเรื่อยๆแหละนะคะแต่ว่าแค่บอกว่าคือสำหรับช่วงนี้เขาก็อาจจะคือ แม้แต่ที่บอกว่าแนวโน้มใหญ่เป็นขาขึ้นเนาะแต่ว่าคือเขาก็ค่อนข้างที่บอกว่าขึ้นแบบสไตล์ที่แบบผันผวนนิดนึงนะคะ เลยถ้าสมมติคือเราบอกว่าเราเล่นหุ้นแบบนี้เนาะ เรา น่าจะต้องใจแข็งนิดนึงนะไม่งั้นน่ะเราก็จะถือไม่ค่อยเป็นถือไม่ค่อยไหวอ่ะถ้าสมมติเราถือไม่เป็นเนาะเราก็อาจจะที่บอกว่า เราก็อาจจะคือบอกว่าถือแล้วสุดท้ายอ่ะมันขาดทุนหรือว่าถือแล้วไม่ได้กำไรก็เป็นไปได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือมันดูจาก แนวโน้มอ่ะของเขาอ่ะคือไปทางขาขึ้นอยู่นะมันขาขึ้นมานานแล้วด้วยนะคะเลยสำหรับแบบนี้เนาะ สำหรับแบบนี้ถ้าสมมติเราบอกว่า เรากลัวว่าตัวเองที่ถือหุ้นแบบ ที่แบบว่าคือเรียกว่าคือที่ค่อนข้างเป็นคนที่ค่อนข้างใจอ่อนนะงั้นลองดูที่เป็น weekly graph ก็ได้นะคะดูคือถือหุ้นที่ตามจาก weekly graph มันน่าจะง่ายกว่าเนาะเลยเหมือนที่ตอนนี้นะคะคือตอนนี้ผิงเปลี่ยนอันนี้เป็น weekly graph นะเลยลองดูนะคะ weekly graph มันเป็นแถบสีขาว แถบสีขาวที่บอกว่าขาขึ้นแม้แต่เขาก็มีการผันผวนมาบ้าง อันนี้คือ1แท่งมันหมายถึงว่าเป็น1สัปดาห์นะคะแม้แต่ก็มีการผันผวนมาบ้างแต่ว่าหลักๆคือเขาก็แบบเห็นได้ชัดเจนเนาะว่าคือไอ้มันเป็นแถบสีขาวนะคะแล้วก็คือมีแตงลายใหญ่ด้วยนะคะแตงลายใหญ่ที่ชัดเจนอยู่เหมือนกัน เลยเราก็ตามนี้ก็ได้แต่ว่าคือดูเหมือนเขามีการเกิด แท่งเขียวเงินทุนไหลออกสำหรับไอ้กราฟวิกนะคะ เลยลองดูเนาะถ้าสมมติมันจะเป็น แท่งสีเขียวอ่ะก็คือเงินทุนไหลออกสำหรับเป็นกราฟวิกอ่ะงั้นอาจจะคือบอกว่าเขา เงินทุนไหลออกงั้นสรุปว่าคือมันอาจจะคือในช่วงนี้อาจจะเขาเปลี่ยนเป็นเงินทุนไหลออกเป็นหลักก็เป็นไปได้ทำให้มันมีการพักตัวมาบ้างก็เป็นไปได้นะ เลยอันนี้ก็ลองดูกันเนาะ โอเค แต่ว่าอย่างน้อยถ้าสมมติคือเราบอกว่าเราเล่นเป็นรอบใหญ่หรือว่าถ้าสมมติคือเราบอกว่าเราอยากจะทำกำไรได้ดีอ่ะจริงๆแล้วนะคะคือเราบอกว่า เราสามารถมาเล่นเป็นรอบใหญ่มันเป็นวิธีที่ช่วยเราทำกำไรได้ง่ายสุดแล้วก็เป็นวิธีที่ช่วยเราคือทำกำไรได้เยอะนะคะ แล้วก็แต่ว่ามันปัญหาสำหรับนักลงทุนส่วนใหญ่คือจะถือหุ้นไม่ค่อยได้ นะคะเพราะว่าตอนที่เราถือหุ้นไม่ได้อะเราก็จะชอบขายหมู นะคะหรือว่าขายไปแล้วแล้วก็ขายเป็นขาดทุนเลยก็มีแต่ว่าคือพอขายไปขาดทุนแล้วอ่ะเห็นว่าหุ้นมันก็ยังขึ้นไปอยู่เราก็ถึงจะมารู้สึกเสียดายนะคะเลยเราบอกว่าถ้าสมมติคือเราติดปัญหาตรงนี้เหมือนกันนะคะก็สามารถคือ ลองใช้โปรแกรม Homily มาช่วยเราได้นะคะมันช่วยเราถือหุ้นมั่นใจได้ดีนะ ถ้าสมมติคือบอกว่าสนใจนะคะที่บอกว่าอยากจะคือศึกษาเรียนรู้เรื่องนี้หรือว่าอยากจะแก้ไขปัญหาแบบนี้ด้วยเนาะ หรือว่าอยากจะใช้โปรแกรมด้วยนะคะก็สามารถคือติดต่อพิงมาสอบถามเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะคะ โอเคงั้นการสอนของวันนี้นะคะประมาณแค่นี้ก่อนนะคะขอให้พี่ๆทุกคนเล่นหุ้นทำกำไรดีๆรวยๆเฮงๆด้วยนะคะปวดเขียวๆเลยนะคะสวัสดีค่ะไว้เจอกันนะคะ